สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้มาพบกับเปิ้ลขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เปิ้ลแค่จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะ อยู่ที่คลอง สิบสี่ ค่ะตำบลบึงสารอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ แปลงนี้นะคะ เรามีทั้งหมด แปด แปลงค่ะ แปด แปลงนะคะ แปด แปลงแล้วเปิ้ลขอบอกเลยนะคะว่าแปลงละหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ เราจะทำการเปิดจองวันเสาร์ที่ หก มีนาคมค่ะ เวลา เก้าโมง ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะคะเนี่ยค่ะ ที่ดินตรงนี้ผ่อนได้นะคะ ผ่อนได้ ห้า ปีนะคะ ผ่อนเดือนละไม่ถึงหมื่นนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะคะ สถานที่ใกล้เคียงของที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ นครปฐมนะคะ แล้วก็จะมีรีสอร์ทนะคะ และร้านอาหาร บ้านน้ำอิงเนินนะคะ ซึ่งจะเข้ามาตรงนี้นะคะ ถนนทางเข้ามานะคะตรงคลองสิบสี่ค่ะ อนาคตจะเป็นสี่เลนนะคะ แล้วคือขับตรงเข้ามานะคะ คือเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้ก็แค่แปดร้อยเมตรนะคะ จะมาถึงยังจุดที่ดินของเรานะคะ เราจะเริ่มแปลงที่หนึ่งนะคะ มองเห็นธงสีแดงๆนู้นนะคะ นั่นน่ะไล่มาเรื่อยๆเลยค่ะ แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่จนถึงแปลงที่แปดนะคะ ซึ่งเรามีแค่แปดแปลงเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนค่ะ บ้านแนวเกษตรค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือใครอยากจะมาทำเป็นบ้านพักผ่อนหย่อนใจวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งเราไม่อยากอยู่ในเมืองกรุงนะคะ ซึ่งมีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ความแออัด มีแต่เชื้อโรคนะคะ เราก็สามารถที่จะมาซื้อและผ่อนไว้นะคะ เพื่อที่จะไว้ใช้ชีวิต ยามวัยเกษียณก็ได้ค่ะ หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงตรงนี้นะคะ ด้านข้างๆที่ดินของเราก็สวยงามมากค่ะ เขียวขจีค่ะ ที่นาค่ะเปิ้ลจะขอบอกไว้เลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้อากาศแบบนี้โอโซนแบบนี้นะคะ หาได้ที่คลองสิบสี่บึงสารนะคะ แปลงเล็กค่ะของเราที่ดินแปลงเล็กของเราค่ะเนี่ยค่ะเปิ้ลบอกแล้วค่ะว่าที่ดินของเปิ้ลมีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ มีหลากหลายราคาหลากหลายทำเลนะคะ แล้วก็หลากหลายสถานที่ อันนี้ถือว่าแปลงเล็กค่ะ แปลงละหกแสนบาทเองนะคะ ตารางวาละ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่คือแปลงเล็กของเราผ่อนแบบชิลๆสบายๆไปเลยค่ะ ห้า ปีนะคะทำสัญญาซื้อขายผ่อนโดยตรงกับเจ้าของเลยนะคะสำหรับแปลงเล็กของเรานะคะ ตรงนี้นะคะแปดแปลงค่ะ ตรงนี้เราได้ปัก มีหมุดนะคะ เป็นแต่ละแปลงแต่ละแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะนะคะรีบทักกันมาเลยนะคะ ไม่ได้หาง่าย ๆนะคะ แปลงเล็กนะคะนานๆเราจะออกมาให้เห็นสักทีหนึ่งนะคะ แปลงร้อยห้าสิบตารางวานะคะ วันเสาร์นี้นะคะ เราจะทำการเปิดจองแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักกันมานะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube นะคะเปิ้ลขายที่ดินค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วค่ะเปิ้ลต้องรีบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ